นี่ครับเรามาเดินดู ลุยนาข้าวที่เขาใช้โสมแดง ที่ห้าไร่ครับ ที่แถวจังหวัดราชบุรีครับวังมะนาว นะ อันนี้ ก็จะเห็นนะครับว่าสภาพของนาข้าวที่นี่ ก็ออกรวงนะดีทีเดียวครับ นะถึงแม้จะใช้ไม่ครบสูตรของโสมแดงเอาโสมแดงแค่ขวดเดียวไปใช้แต่ก็ทำให้ได้ข้าวสวยทีเดียว แตกต่างกับ แปลงที่อยู่ข้างๆครับ ซึ่งก็หว่านเวลาเดียวกันครับอันนี้คือแปลงที่ใช้โสมแดงครับ นะฮะเห็นไหมครับอันนี้คือ แปลงที่ไม่ได้ใช้โสมแดงครับ นะฮะมีหญ้าเต็มไปหมดเลยครับ นะฮะจะมีความแตกต่างกันกับ แปลงที่ใช้โสมแดงครับนะฮะ เราก็เข้ามาสถานที่ พื้นที่จริงครับนะในการติดตามดูผลงานของโสมแดงครับ